เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนที่ผ่านมาง่ายใช่ไหมล่ะครับการบวกลบจำนวนเต็มเป็นเรื่องแรกๆที่เรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์เป็นเรื่องที่น่าจะง่ายที่สุดแล้วก็เป็นพื้นฐานของเกือบจะทุกบทเรียนแต่นักเรียนบางคนอาจจะตั้งสมาธิได้ไม่ดีพอหรืออาจจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่างครับในบทเรียนนี้จะเป็นการทบทวนแบบสั้นๆเรื่องการบวกลบจำนวนเต็มสมมติจะให้นักเรียนคิดเลขแบบว่า สองบวกสามเท่ากับเท่าไหร่หรือสิบสี่ลบห้าเท่ากับเท่าไหร่แบบนี้คงไม่มีใครคิดผิดใช่ไหมครับแต่เชื่อไหมครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการข้ามฝั่งจากลบไปบวกหรือบวกไปลบแบบนี้จะเริ่มมีคนคิดผิดทันทีเลยครับอย่างเช่นสองลบหกหรือลบสามบวกแปดถ้าไม่ตั้งสมาธิให้ดีบอกได้เลยว่าโอกาสผิดมีมากกว่าที่หลายๆคนคิดไหมครับส่วนใครที่ยังไม่แม่นเรื่องการบวกลบเลขจำนวนเต็ม เรามาดูพร้อมๆกันเลยครับครูขอแสดงวิธีการคิดง่ายๆโดยการใช้เส้นจำนวนนะครับเส้นจำนวนก็คือเส้นตรงที่เรามีการแบ่งเป็นช่องช่องละเท่าๆกันโดยเริ่มจากเลข0ทางด้านขวาของเลข0ก็จะเป็นจำนวนบวกทางด้านซ้ายของเลข0ก็จะเป็นจำนวนลบวิธีการบวกลบเลขจำนวนเต็มเราก็เริ่มจากตัวตั้งก่อนอย่างเช่น2ลบ6 เราก็เริ่มจากเลข2พอลบ6เราก็นับไปทางซ้าย6ช่องก็จะไปสิ้นสุดที่เลขลบ4ดังนั้น2อลบ6ก็จะเท่ากับลบ4ครับหรือบางคนจะคิดแบบนี้ก็ได้ครับให้คิดว่าตัวเลขที่ไม่มีเครื่องหมายกำกับเป็นจำนวนบวกแล้วเวลาคิดให้เริ่มจาก0ดังนั้นบวก2ลบ6 ็เริ่มจากศูนย์ไปทางขวาสองหน่วยแล้วก็ย้อนกลับไปทางซ้าย6หน่วยก็จะได้ลบ4ครับเช่นเดียวกันถ้าเราต้องการหาลบ3บวก8เราก็เริ่มจากลบ3ก่อนแล้วพอบวก8เราก็นับไปทางขวา8ช่องก็จะไปสิ้นสุดที่เลข5ดังนั้นลบ3บวก8จึงเท่ากับ5ครับ ลองอีกสักข้อนะครับลบสลบสเราก็เริ่มจากลบสคราวนี้ลบไปอีก3เราไปทางซ้ายหรือทางขวาครับเครื่องหมายลบไปทางซ้ายใช่ไหมครับเราก็นับไป1,2,3ไปสิ้นสุดที่ลบหเพราะฉะนั้นลบสลบสจึงเท่ากับลบหครับสำหรับการบวกลบจำนวนที่มีเครื่องหมายตรงข้ามกัน จะมีวิธีคิดอีกแบบซึ่งหลายๆคนจะคิดแบบนี้เพราะจะทําให้คิดได้เร็วขึ้นนั่นก็คือการใช้เรื่องปริมาณเข้ามาช่วยอย่างเช่นลบเบวกหลบกับบวกมันจะหักล้างกันครับโดยที่เราดูปริมาณอย่างเดียวก่อนอยังไม่คิดเครื่องหมายนะครับระหว่าง7กับ5อันไหนมากกว่ากันครับ7ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้ตัวที่เป็นลบมากกว่าตัวที่เป็นบวก เมื่อหักล้างกันแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นลบครับซึ่งนั่นก็คือลบสองนั่นเองหรือเราจะดูจากแผนภาพนะครับมีลบอยู่7มีบวกอยู่5เมื่อหักล้างกันแล้วก็จะเหลือลบอยู่2ครับต่อไปจุดที่จะผิดกันหลายคนก็คือเรื่องสมบัติการสลับที่ครับ2บวก5จะเท่ากับ5บวก2 แต่2ลบ5ไม่เท่ากับ5ลบ2นะครับเพราะสมบัติการสลับที่ใช้ได้กับการบวกและการคูณเท่านั้นครับหากนักเรียนต้องการที่จะสลับที่นักเรียนต้องเอาเครื่องหมายของมันตามไปด้วยครับอย่างในที่นี้2ลบ5ให้ถือว่าเป็นบวก2กับลบ5ซึ่งจะเท่ากับลบ5บวก2ครับถ้านักเรียนจำเรื่องเส้นจำนวนได้เราเริ่มจาก0 ไปทางขวา2แล้วย้อนมาทางซ้าย5กลับไปทางซ้าย5แล้วย้อนมาทางขวา2สุดท้ายแล้วจะไปอยู่ที่เดียวกันซึ่งก็คือลบสครับ